ดีเนาะหีบเพิ่นก็เลย
ปลาย่างค่ะปลาย่าง คุณอาอากำลังพากันย่างปลาใส่ อัน
เอาเอาทางนี้ใส่แน่จ้าทางนี้
นั่นถามว่าหัน บุญข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดินเป็นประเพณีทางภาคอีสาน มื้อใดนี่
วันที่สอง
วัน ที่สองวันจันทร์
วันที่สอง
ห่อข้าวต้มวันที่หนึ่ง
เอิ้นว่าบุญเดือนเก้าบ่ยายตู้
บุญเดือนเก้าเดือนเก้าสิเมิด
เก้าข้าวประดับดินเฮาเอาไปยายไสบัดนี้
อืมยายวัด
เอาไปยายวัดบ่
อืม
อันใดซั่นเอาไปยายอยู่นำไร่นา
บุญข้าวสาก
ข้าวสาก
ข้าวสาก
บุญเดือนสิบ
อืมเดือนสิบ
อันนั้นบุญเดือนสิบ
อ๋อข้าวประดับดินแล้วจั่งข้าวสากข้าวสากบุญเดือนสิบ
เดือนเก้าเฮาก็เฮาใส่อันเก้าห่อดิเนาะ
อืมเดือนเดือนเก้าเก้าห่อเดือนสิบสิบห่อ
ยายใบได้แล้วบ่ฮื้อนำกันนี่
บ่บ่ทันได้
บ่
มื้ออื่นว่าสิไปซีดอยู่ซั่นบิดบ่เคยดินแล้ว
ตอนนี้เพิ่นมาขายเงียอยู่
มาขายเงีย
โอ้มาขายไข่มดแดง อันนี้มาขายไข่มดแดงไสไข่มดแดง
อืมมันก็ซ่
โอ้นี่
หมกไข่มดแดงค่ะ
โอ้มันเป็นหมกมาแล้ว
หมกไข่มดแดงค่ะ
เอาหมกมาแล้วให้เอาไปเฮ็ดจั่งใดนี่
เอาไปซีดเบ็ดค่ะ
โอ้สำหรับไอ้มือซีดเบ็ดตอนนี้
จ้า
อันนี้ยายใบขายหมกเท่าใด
หมกละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้หมกไข่มดแดงสำสำหรับซีดเบ็ดบ่แม่นแบบว่าสำหรับกิน หลากหลายธุรกิจอีหลีอืมผู้ใดล่ะสิเป็นแผนกซีดเบ็ดมี
เห็นเด้เพิ่นเอาอยู่
บ่เพิ่นเอาไปเอาโทรมาแล้วบ่
เอาเลย
เอาแล้ว
อันนี้ก็มือซีดมือมือซีดเบ็ดมือตึกสะดุ้งมือ
นี่แหละ ได้ทุกมื้อ
ปลาเห็นนี่แล่นว่ายหนีพุ่นล่ะปลาเห็นคุณบรรทมนี่ <laughs> ปลาเห็นคุณบรรทมนี่ว่ายหนีพุ่นล่ะ
ได้
แล่นหนีเลยติ
ได้ทุกสถานการณ์ว่านก็ได้ตึกก็ได้
มื้อ มื้อเช้าเว้าเรื่องตึก
ซิดก็ได้
ตึกปลาเนาะพุดมักก็มักเนาะว่าซั่นเด้เว้าอีเขียดว่าเอ้ยอย่าหมวยเจ้าคันได้น้ำโบกสะดุ้งย่อยใส่หัวนี่ <laughs> อีเขียดว่าเจ้าสิยามว่าซั่น
อัน
เว้าโพด
สร้างเช่นถาม
เอาว่าอีสโน ตะกี้อีสโนมันว่า
ถูกบ่ถูกซั่นดอก
ข่อยตะกี้ข่อยจักไปเฮ็ดอีหยังอยู่ข่อยจังบ่มานำพวกเจ้าว่าซั่น
ว่าติมักติบัดนี้อาทอม
บาดได้ไปเราข่อยละยามว่าซั่น
อืม
ข่อยละเสียดายสิอันวิทย์ข่อยตะกี้ข่อยจังใดจังบ่มานำพวกเจ้า
โอ้ยมีการเสียดายชีวิตแต่กี้
เฝ้านางบังซื่อๆแม่บอกกันจูไฟก็บ่จู
อย่าไปเบียดตา
เอาของเรียน
บักทั่วดินหลายไปนั่งเสียดเบ็ดแน่
บ่นี่เรานี่นี่ล่ะนี่
เยตู้
อ่า
อันนี้จะค้อนนี่ย่างอยู่นี่
สามนาง
สามนางนางใดแน่
โอ้เผาย่างปลา
นั่งตู้นั่งท่มนั่งหมก
อ๋อนางมุกนำ
มื้อนมื้อนก็สิได้ได้เตรียมตัวหนึ่งไปวัดซุมหนึ่งเออ
เอาอาทอมคือเป็นตาเอาข้าวเหนียวกับแจ่วมากินดี <laughs>
เป็นตาแซ่บ
ข้าวเหนียวกับแจ่วมากินกับ
หอมถ้าว่า
แม่นเนาะอางวนเนาะ
เพิ่นเอาเพิ่นเอาเกล็ดมันออกบ่นั่นฮะ
บ่
บ่
อืม
เฮาเฮาแหว
อืม
เฮาแหวเครื่องเฮาก็บ่เอาออก
อืม